สบายดีสบายดี FC เบิดสุผู้สุคนเนาะ ตอนนี้สาวพรกะกำลังสิกินข้าวแลงพี่น้อง กับพ่อกับลูกสาวเนาะ ขอโทษขออภัยที่บ่ได้ถ่ายคลิปหลายมื้อแล้วก็หลายเดือนเติบพี่น้องเอ้ย
สบายดี สบาย
คม
หลายวันเติบเนาะบ่ได้ถ่ายบรรยากาศกินให้เบิ่งเนาะ
ดีป่าลุง
ผมหวีไป หวีไปทาง
ก็จะเห็นแต่
นี่ไว้เป็นคลิปนี่ผมซื้อมา
สี่คนเนาะสาวพรพ่อแล้วก็ลูกอีกสองเนาะเพราะว่าเฒ่าแม่เพิ่นเขาไปอยู่นำเอื้อยอยู่บ้านเนาะ บ่ได้อยู่นำสาวพรหลายเดือนแล้วเนาะแต่เพิ่นก็เที่ยวไปเที่ยวมาพี่น้องเอ้ย
สบายดีป่าลุงสบายดีพี่น้อง
เพิ่นคิดฮอดทางนี้เพิ่นก็ออกมาเพิ่นคิดฮอดพุ่นเพิ่นก็เข้าเมือแต่ เพิ่นออกมาหว่าง2-3มื้อคืนหลังหั้นเนาะแล้วเพิ่นก็นอนสองคืน นอนนำสาวพรสองคืนแล้วก็เข้าเมือพุ่น เพิ่นก็จะเที่ยวไปเที่ยวมาพี่น้องเอ้ย แต่ว่า ยังอยู่หลักๆแท้ก็มีแต่สาวพรกับพ่อกับลูกนี่แหละเนาะ กำลังกินข้าวกับลาบเทาแล้วก็ปิ้งหัวใจหมู เดี๋ยวสิให้เบิ่งใกล้ๆเด้อเพราะว่าสาวพรสากแบตนำพี่น้องเอ้ยแบตก็เบิด ไปตลาดมา นี่เนาะ เทาก็บ่หลายพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้อันนั้นซำดอกไปเอาเทากะบ่ได้ดอก เขาเจ้าแบ่งมาให้อันนี้ก็ได้ เพิ่นลาบแล้วเพิ่นแบ่งมาให้ สาวพรก็ออกตลาดเนาะออกตลาดปากซอง ก็ไปซื้อ อันนี้มาไว้ถั่วมาไว้ใส่ลาบเทา ซื้อหมักแตงซื้อปลานิลมาไว้ เฮ็ดกินเนาะ อันนี้ก็ส้มปลาหนังพี่น้องปลาหนังบ่ฮื้อปลาอิหยังก็บ่ฮู้เนาะ ของกินคุมื้อนี่ก็แพงพี่น้องเอ้ย นี่ก็เท่าใดนี่คันเป็นเงินบาทก็70 บาทเท่าใดนี่ พี่น้องเอ้ย40,000เนาะ ปลานี่ก็ กิโลละ100พี่น้องเอ้ย โลละ100ก็ 60,000 เนาะ
แม่บ่ได้กินมันจะสิมา แม่
โลละ50แต่ว่า มันกลายโลมันโล2ขีดเพิ่นเอา60,000ก็พอดี 100ก็ซื้อผักกะหล่ำ
เนาะ เพิ่นสบาย
ซื้อหมากเล่นซื้อผักบุ้งซื้อหอมเนาะ ยังค้างอีก
มันจะสิไหมแม่
ค้างไผ่แห้งแท้เอาขางมันอันนี้โตนโตนนี่ใส่ไผ่นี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 ่ ปิ้งไก่นำพี่น้องเอ้ย
อืม
เด้อ
ดูสิไหม ดูสิไหมแหละ
ค้างขางมันต้นๆแล้ว
กินมันหลายเนาะ
อิ่มแล้วหนึ่งคนสาวพรก็สิไปกินต่อพี่น้องเอ้ย ให้ลูกสาวมาเป็นมือกล้องให้ สบายดีพี่น้องแน่ <laughs> สบายดีพี่น้องนะแม่ เอิ้นพี่น้องกินข้าวแน่กินเป็นตาแซ่บแท้
นบมือนะแม่ นบมือนะแม่
ให้ยังไว้สบาย ถ้าจึงสบายดีแม่
<laughs>
ๆกินเป็นตาแซ่บแท้พ่อใหญ่นี่กะ
บอกให้สบายดีเลยจ้ะ
น่ะลาย <laughs>
สบายดี พ่อใหญ่ พ่อใหญ่
เอาดีๆเว้าม่วนๆ
สบายดีพี่น้องแน่ สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
กินข้าว
ไม่อยากว่าแบบนี้
<laughs>
กินข้าวแรง
กินข้าวแลงนำกันเด้
กินกับหลานน้อย
อ หลานน้อยสมะแจ๊ะ เรียนอยู่ป.1แล้วปีกายนี่อยู่อนุบาลปีนี้ป.1แล้ว กินยัง ฮะ เอิ้นป้าลุงกินนำนะแม่
อืม
อายบ่
อ่ะ ให้ได้ไปโรงเรียนสายนำกัน
พุ่นแล้วบ่
<laughs> คือ สุดโกโกวา มักแท้ๆแหละเบิดเลยใส่ดุจนแหละ
ไปสอน
ฮะ
มันไปสอน
เสื้อผ้าคุมื้อนี่ก็แพงตูสุดน้อยๆก็ได้
เจ็บเขียว
ฮ้อนข้าวเราก็สุกใหม่ๆ
เจ็บหู
ชื่อพี่
ฮ้อนพี่น้องเพื่อมากินแบบลาบเทากินสิเบิดปะ <laughs> บ่วงคือมานกะเดียวบ่วงนะ จับนิ่งๆเนี่ยเฮ็ดบุบับบุบับลาย มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันกับสาวพรนะลืมสบายดีหน้ากล่องพี่น้อง สบายดีเด้อเบิดสุขุสุคน มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำสาวพรเด้อ แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย เขาเจ้าแบ่งให้
กินกับข้าวนะเด้อ
ผมนะ
เอาไว้กินมื้ออื่นนำ ไว้กินมื้ออื่นไว้ให้เด็กกินมื้ออื่น
เมื่ออื่นไปบ่ได้ไปโรงเรียนบ่
บ่ได้ไปโรงเรียนก็บ่กินบ่สาข้าว
วันจันทร์เด้สวันจันทร์เด้
วันจันทร์บ่ได้ไปวันอังคารบ่ได้ไป
วันอาทิตย์เด้ วันเสาร์
ไล่ให้ ไล่ให้ป้าลุงพังดูค่ะ
บ่
ไล่วันให้ป้าลุงพังดูค่ะ
วัน
จันทร์คารพุธพฤหัสนะ
หนึ่ง
จันทร์คารพุธพฤหัสเฮ็ดอะไร
จันทร์ คาร
บ่เข้า
พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์อาทิตย์
นับเลขดูว่าใช้
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
เอาดังๆนะ
หก
นับหนึ่งใหม่ดัง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 9 20
มือมีจักนิ้ว มือน่ะ มือละมีมือคนเฮามีจักนิ้ว
ไม่นับไม่นับช่วยเอาไม่นับจักนิ้ว ไม่นับ
10
10 นิ้ว
ตีนมือเด้
ตีนมีจักนิ้ว
ไม่ต้องนับถ้วย ตีนก็มี20 นิ้ว ตีนกับมือ
มาเอาเอง
อืม
10
อุ้ย
10 บวก 10เป็นเท่าไหร่บัด
เป็น 20
กินกับข้าวเด้อ
แม่ แม่
กินอยู่ดอก
แม่ยังขึ้นแล้วมั้ย
หึ อิหยัง
แม่ก็ขึ้นแล้วแม่ก็ไต่
อี
จุ๊บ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 
จับนิ่งๆอย่าเกาะ มันเฮ็ดบึบบับบึบบับอยู่
บ่อีกนี่
<coughs>
เป็นอย่างละแหงกระดูกบด
กระดูกใครเนี่ย
กระดูกคนใหญ่
ไป
เรากินดีดอกนั่งกินดีๆกินข้าวนะ แล้วลุกไปลุกมากินให้มันแล้วจังไป
กระดูก กระดูก
โอ้นะ
กระดูก
หมาเห่ายังบ่ ไปละมื้อนี่คือว่า
อย่ามาเปิดในนี้เด้อ อย่าเปิดเพลงได้
ไม่อยากไปช่วยไม่อยากคือ
เฮ็ดหยังก็มาเริ่มบึมบั่มแข้งขา
หนึ่ง สอง สาม หนึ่งสองสาม สี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ 11 12 13 14 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 39 40
มา40นี่ 40 แล้วก็41
41 42 43
44
44 45 46 47 48
49 50
49 50
56
56
56
56 57 58 59 110
110
60
60
70
70
80
80
90
90
100
100 111 112 113 114 115 116
116 117
117 120
เบิดลาบเทาน่ะ
เกี่ยงจังปาง
120 120 121 122 123 124 125 126 127 128
129
139
ครับ
บ๊ายบายพี่น้อง